โอ้โห นี่ครับ เหลือ สอง คันนี้ครับ top two เลย แต่ว่าต้องทำเวลาให้เร็วกว่านนท์ประกรณ์พิพัฒน์ธัญญาให้ได้ครับ เร็วกว่า แปดจุดศูนย์ศูนย์หก ให้ได้ครับ ถึงจะไปยืนหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับสองคันที่จอด standby บริเวณจุดสตาร์ทนี่คือเร็วที่สุด สอง คันเมื่อวานนี้ครับ ในรุ่นของ Pro Six
แปดจุดหนึ่ง กับ แปดจุดศูนย์
แต่วันนี้ทำลายสถิติไปแล้ว โดยนนท์ประกรณ์พิพัฒน์ธัญญา
ครับ
ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ
ถูก
ผมขออนุญาตเชียร์มาเลฮะ
อ่า
เหมือนเดิมฮะ
ครับ
ผมอยากให้มาเลเซียชนะ
ครับ
ครับ
แล้วผมจะดูปีหน้าครับ มันจะอลังการขนาดไหน
ถูกต้อง
ใช่
อ่าผมเชียร์แบบผมออกนอกหน้าเลย
ครับ
เออ
ไทยอ่ะผมว่าคนไทยอ่ะแต่อยากให้มาเลชนะฮะ
ครับ ถูกต้อง
มันจะสนุกมาก แล้วถ้าอ่ะถ้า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 เปลี่ยนเป็นเชียร์ไทยด้วยกันนะ
อ่ะ
ผมก็อยากให้อาสามารถคันนี้แม่งเจ็ดเก้าไปเลย
โอ้โห
เออ
แล้วจะรอดูว่าปอนเทคกับสปีดดีทำยังไง
ครับ Up next is car number twenty-eight, Toby Lee from G T Auto Malaysia. All three commentators, Thai commentators, wish you the best. We want you to get first place in this class, or all the Malaysia drivers, we want you to be the champion on all the category because we want you guys to come back and defend that champion next year. So hope the best for all of you.
สองพันห้าร้อย ม้าครับ ตามที่โซเชียลพิมพ์กันไว้ คันนี้ครับ ใต้ฝากระโปรงเครื่องยนต์ วี อาร์ สามสิบแปด ดี อี ที ที
โอ้โห
สองพันห้าร้อย แรงม้า
ครับ
ข้อมูลที่เราเห็นในโซเชียลนะอ่า
แต่ข้อมูลจริงไม่รู้
ไม่ทราบว่ากี่กี่แรงม้าเราไม่ทราบ
ครับผม
ลองดูกันครับ เจ็ดเก้า เพื่อยืนหนึ่งบนเวทีรุ่น Pro Six ครับ ออกตัวไม่ดี ออกตัวไม่ดีแต่ได้อยู่ครับไล่ไป แปดศูนย์แปดสาม ครับ เอาเว้ย
eight point zero three eight three.
เป็นอันดับ สอง อย่างไม่เป็นทางการฮะ
ใช่ฮะ ณ ปัจจุบันเป็นอันดับสองอย่างไม่เป็นทางการครับ